โรงเรียนบ้านคำบอนคุรุราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบเก้า หมู่ สี่ ตำบลโคกสูง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวน เก้า ห้องเรียน บริหารงานโดย นายวิทมน คงเพียรภาค ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครู จำนวน สิบสาม คน นางพเยาว์ นาลม ครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นายสุภวัฒน์ วงโก ครูชำนาญการ และนายตีประเสริฐ แสงสีเรือง ครูคศหนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นางสาวณัฐพัฒน์ อัครราช และนายภควัฒน์ โพธิโภคินวัฒน์ ครูผู้ช่วย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นางสาววรรณภา พลเนือง ครูชำนาญการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นางธัญลักษณ์ วัดเวียงคำ ครูผู้ช่วย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง นางสาวสุภัตตา อาถนา ครูอัตราจ้าง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง นางสาวจตุทิพย์ มหาราช ครูคศหนึ่ง นางสาวอรดานนทิสอน และนางสาววนิดาวิชาชัย ครูผู้ช่วย ครูประจำชั้นอนุบาล นายโอภาส จินาวัน พนักงานราชการ และนายชาคริต อ่อนเบ้า ครูคศหนึ่ง ครูประจำวิชาศิลปะและคอมพิวเตอร์ ปรัชญาของโรงเรียน สุขภาพกาย สุขภาพจิตดี มีคุณธรรม นำความรู้สู่ความพอเพียง อัตลักษณ์ เรียนดี มีวินัย อนามัยสมบูรณ์ เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ สีประจำโรงเรียน แดง เหลือง มีเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านคำบอนหมู่ที่ สี่ บ้านคำบอนหมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านอุดมศิลป์หมู่ที่ เจ็ด และบ้านโนนสวรรค์หมู่ที่ หก การดำเนินงานอย่างต่อเนื่องของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนพัฒนาตนเองได้ตามศักยภาพ ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข มีจิตอาสาในการพัฒนาสังคม จนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และระดับประเทศ เช่น ได้รับตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ประเมินคงสภาพ รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ เหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ เหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬา มวยสากลสมัครเล่น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ และ หนึ่งเหรียญทองแดงจากการแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนานปล่อยด้วยมือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ โรงเรียนมีการดำเนินงานที่ส่งเสริมคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาที่ประสบความสำเร็จ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โดยใช้นวัตกรรม Whole Language การใช้ภาษาธรรมชาติในระดับชั้นประถมวัย และได้ร่วมเผยแพร่ผลงานนำเสนอในรายการเสาร์หรรษากับครอบครัวภาษาไทย อี พี หนึ่ง ออกอากาศเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ เป็นองค์กรที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อเด็กไทยสูง สมส่วน แข็งแรง ไอ คิว อี คิว ดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรยอดเยี่ยม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ร่วมกับเขตตรวจราชการที่ สิบเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับประถมศึกษา รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ชุมชนรอบรู้สุขภาพ ประเภทโรงเรียนสุขบัญญัติ จากสำนักงานสาธารณสุข จังหวัดขอนแก่น สอง ปีซ้อน และได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การประกวดโครงการนูเพชรคอนเนอร์พลัสโควิด สิบเก้า ออนไลน์ จากกรมอนามัยศูนย์อนามัยที่ เจ็ด จังหวัดขอนแก่น โรงเรียนยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับจังหวัดขอนแก่น และสิ่งที่ภาคภูมิใจ เด็กหญิงนีรชาดนตรี นักเรียนโรงเรียนบ้านคำบอนคุรุราษฎร์บำรุง ยังได้รับเกียรติบัตรรางวัลชมเชย นักเรียนรางวัลพระราชทาน จากกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โรงเรียนได้ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว จากเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ การพัฒนาสถานศึกษาตามแนวทางโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ เอส แอล ซี เพื่อพัฒนาการอ่าน การเขียนของผู้เรียน พัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้โรงเรียน Bankhambonkururatbumrung ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบด้านการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างพื้นฐานที่ปลอดภัย ส่งเสริมให้โรงเรียนได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร โรงเรียนขนาดเล็ก จัดทำรายงานและศูนย์การเรียนรู้ เพื่อใช้เป็นแหล่งการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในโรงเรียน และบุคคลภายนอกได้เข้ามาศึกษาดูงาน
โรงเรียนมีการพัฒนาครูในด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ทั้งการเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดกิจกรรม Open Class ส่งผลให้ครูได้รับการส่งเสริม เป็นครูผู้นำการสอน เปิดห้องเรียนต้นแบบ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน สาม คน คือ นายชาคริตอ่อนเบ้า นางธัญลักษณ์วัดเวียงคำ และนางสาวอรดานนทิสอน
นอกจากนั้น โรงเรียนยังได้ดำเนินการขับเคลื่อน โครงการห้องเรียนคุณภาพ Smart Classroom ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ โดยได้ส่งห้องเรียนคุณภาพทั้งหมด สิบ ห้องเรียน ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยมทุกห้องเรียน และโรงเรียนได้เป็นตัวแทนกลุ่มโรงเรียนเขื่อนอุบลรัตน์ในการแข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน สี่ ห้องเรียน ได้แก่ หนึ่ง นางสาววนิดาวิชาชัย ครูผู้ช่วย เปิดห้องเรียนในระดับชั้นอนุบาล สาม สอง นางธัญลักษณ์วัดเวียงคำ ครูผู้ช่วย เปิดห้องเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สาม นางสาววรรณภาพลเลือง ครูชำนาญการ เปิดห้องเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และ สี่ นายสุภวัฒน์วงโก ครูชำนาญการ เปิดห้องเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า